สวัสดีครับ วันนี้เรามีสินค้าใหม่จาก Domyos Decathlon มานำเสนอ นั่นก็คือเชือกกระโดดสีใหม่เขียวสะท้อนแสงและสีชมพูสะท้อนแสง ก็เป็นสินค้าใหม่เช่นกัน เลือกเอาเลยสไตล์ใครสไตล์มัน ก่อนที่กระโดดนะครับ เรามาลองดูกันก่อนว่าความยาวของเชือกนั้นพอดีแล้วหรือเปล่า วิธีการง่ายๆครับ จับยื่นออกมาให้แขนขนานกับพื้น เชือกเอาแค่ประมาณแตะพื้นพอ ไม่หย่อนเกินไป แล้วก็ไม่ลอยจากพื้นมากเกินไป ส่วนวิธีการปรับเชือกของรุ่นนี้ตัวใหม่เรามาดูกันใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ตรงนี้จะมีล็อกอยู่นะครับบิด แล้วเปิดออกมาได้เลย แค่นั้นเองง่ายๆ แล้วส่วนตรงนี้มีเกลียวอยู่ เราสามารถหมุน เพื่อปรับความยาวของเชือก แบบนี้ ปรับได้เลยนะครับ ปรับเสร็จแล้วหมุน และเก็บตัวเชือกเข้าไปที่ ด้ามจับ เสร็จเรียบร้อยล็อก แค่นี้ก็พร้อมกระโดดแล้ว และมากระโดดเชือกกันไป